พ้อยายหวึ่งพอดีนะคะ ฟ้าวมาดู ไปเลาะ ไปลองทางไหนเดี๋ยวนี้ เออ เออ
ฮัลโหล แดดดี้แจ๊คกี้
เออ โอ้ย รถแล้วสิพาลม
ปะเด้อ
เลดี้แจ๊คกี้
อ๋อ
เดี๋ยวคนอื่น
My God.
หาอยู่
Yes, my God แจ๊คกี้
My God แปลว่าหยัง ฮะ ทอนมา 500
อันไปอันนี้ ไปตลาด ไปตลาดอยากน้ำเต้าหู้ ไปซื้อมาสามถุง
เอา
ว่าสิกินมันหมดเทื่อเดียว มันได้บ่หมด กินหมดถุงหนึ่ง สองถุงนี่ถ้าอุ่นกินมื้ออื่น
โอ้ คือสิประหยัดนะแก เอานี่
ประหยัด
เพิ่นฝากเงินมาให้แต่มื้อวานนี่ ข่อยบ่ได้กดมา ข่อยก็บ่มีเงินคือกัน
แม่นผู้ใดเนาะ
เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม เพิ่นให้เจ้า ข่อยยายโต้ง
อ๋อ
ผู้ละ 500
เพิ่นคือมีน้ำใจแท้
มีน้ำใจละ เพิ่นดี เพิ่นชื่นชอบตลกหมอลำ 199 ว่าจั่งซี้
อ๋อ ขอบคุณหลายๆ
เพิ่นฝากมา 1,500 ให้ข่อย 500
ขอให้ผู้เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม เพิ่นก็สิฮู้จักตัวเองนี่ดอกเนาะ
เออ
ขอให้เพิ่นเจริญ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
เออ แม่นหยังเด้ เอาหยัง
เอาเงินมาว่าสิทอนนี่แหละ
ห้อยก็เอาเงินมาก่อนติล่ะ ก็เอาเงินทอนมาก่อนติล่ะ โอ้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ปื๊ด มันมีเงินหลายคักแท้
โอ้ย เงินมันเหลือใช้
เหมือนกันน่ะ กระเป๋านี่มันแม่นอีหยังนี่ ปาดที่โท ผู้ใดบ่มีเงินหน่อยมาแลกนำยายหวึ่งเด้อ
อันเงินเขาก็ใส่กระเป๋าล่ะ เขาบ่ได้เอาแขวรอดมาใส่กระเป๋าไว้ดอก
ปื๊ด เออ ปื๊ด ที่โท เอา ทอนมา 500 บาทนี่
เอานี่ จ้าเด้อ จ้าเด้อ
เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม เอาให้แล้วนะคะ รับแล้วคนละ 500 อีก 500 นี่
จ้า
อันของข่อย เพราะว่าข่อยให้ยายตุงแล้ว ข่อยโอนให้ลาว ข่อยบ่มีเงินน้อย
จ้า
บัดนี้คันสิโอนให้เจ้า เจ้าก็บ่มีบัญชี
เฮ็ดเอาบ่เป็นดอก
เออ ครบบ่ล่ะนี่
บัตร ICU ก็เฮ็ดบ่เป็นดอก
ATM
OMIU ติ
เออ 500 ครบอยู่
เออ ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ให้ร่ำให้รวย ให้เพิ่นได้เป็นมหาเศรษฐี ให้เพิ่นได้ให้เฮาอีก
จ้า เออ เพิ่นให้เรื่อยๆอยู่ดอก เพิ่นให้กำลังใจอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม
จ้า ขอบคุณ
เพิ่นเป็นคนอยู่เบื้องหลัง เพิ่นว่าเอาให้ข้างหลังดีกว่า เพิ่นว่าจั่งซี้
นี่ล่ะคนรู้จักความ
เออ
เพิ่นรู้ตนผู้เฒ่า คนส่วนมากเขาสิมองข้ามเลย มองข้ามตลกว่า โอ๊ย ตลกบ่มีคุณค่าหยัง ผู้ลางคนก็สิมองข้ามไปนะ แต่ผู้มองลึกซึ้งแล้วก็ ผู้ลางคนก็สิเห็นคุณค่าของตลก ค่ะ เพราะว่าคนมันเลือกเกิดบ่ได้ แม่นบ่ ความสวยความงามเลือกเกิดบ่ได้เนาะ
แม่น
แต่ว่าน้ำใจมันเลือกเกิดได้เด้ เฮ็ดเอาเองน้ำใจนั่นน่ะ
จ้า
สร้างเอาเอง เฮ็ดเอาเอง รูปร่างหน้าตานั่นมันมาตั้งแต่ทีแรกแล้ว
เออ
คันไปฉีดมันก็สิไข้สิบวม มันสิผิดปกติ
เอา
นะคะ
เว้าใส่ผู้ใดเดี๋ยวนี้
ฮะ
เว้าใส่ผู้ใด
เว้าลอยๆ ไปตามลมไปซื่อๆ อาจจะมันสิถืกหูผู้ใดล่ะ
ป๊า ด คือจั่งเว้าใส่คนคักแต่ หัวหน้าไปคลินิกได้มื้อนี้
โอ้ บ่แม่น หัวหน้าเพิ่นไปรับงาน
รับงานไส
ไปเฮ็ดสัญญา เพิ่นกันโทรมา เพิ่นมื้อนี้เห็นบ่ เพิ่นว่า เอ้า อีหล่าสิไปหยัง เพิ่นนะ
เออ
เอ้า อีหล่าบ่ไปไส อีหล่าก็นั่งเล่นอยู่ฮ่มนี่แหละว่าซั่นดอก นั่งเล่นอยู่หม่องนี่ เอ้า คือแต่งตัวดีแท้ แต่ อุ้ย อีหล่าสิแต่งตัวนอน ก็เลยว่าจั่งซี้ คันแต่งตัวนอนแต่งจั่งซี้ล่ะ อีหล่าว่าจั่งซี้ล่ะ
เออ
บาดอ้ายก็เลย อันว่า อันอ้ายสิไปเฮ็ดสัญญาก่อนเด้อว่าซั่น
โอ้
จ้า
ที่ อ้ายสิไปเฮ็ดสัญญาก่อนเลยบอกเจ้า ลาวไปอะตอมคลินิกพุ้น ลาวอันนั้นอยู่พุ้นน่ะ ลาวเช็คอินอยู่พุ้น
กะซ่าง ลาวเช็คอินอยู่พุ้น เฮาสิอินบ็อกซ์อยู่พี้ก็ได้
อินบ็อกซ์ โอ้
ค่ะ
อิ่มแล้วแม่นบ่มื้อนี้
อิ่มแล้ว ข้าวจี่สองปั้น
เออ
ข้าวจี่สองปั้น แล้วก็น้ำเต้าหู้ซื้อมาไว้ กักตุนไว้ ถ้าอุ่นกินมื้ออื่น
สิกลับห้องกันบ่บัดนี้
สิกลับอยู่ห้องแล้วบ่ไปไส
ย่างเข้าไปดูบัดนี้ ไป จะพาพี่น้องไปเบิ่งนี่ พี่น้องหลายคนมันก็สงสัยว่า พ่อหวึ่งอยู่วง อยู่ยังไง กินยังไง
อ๋อ กินน้ำกับข้าวนี่ล่ะจ้า
เออ อยู่เซาจังไหน
การอยู่กับเพิ่นก็มีห้องอยู่ส่วนตัว
เออ การอยู่การกินจังไหน อยู่ห้องกับไผ ฮือลักเอาผู้ใดไว้ในห้อง พี่น้องก็สงสัยอยู่
ออกมาเด้อล่ะ
<laughs> ผู้ใดบอกไผออกมา
ผู้อยู่ในห้องนะ พ่อใหญ่ออกมาเด้อ เจ้าจะไปจักลี้เข้าไปอยู่ในตู้เย็นแน่
<laughs> เพิ่นที่ฮอดตู้เย็นพุ้นติเดี๋ยวนี้
โอ้ย ตู้เย็นนั่นจ้ะเนาะ
ปาด มาดีคักแท้
ลี้เด้อ ลี้เพิ่นเด้อ เพิ่นแท้สิมาเห็น เพิ่นสิญาดเจ้าไปจากข่อยเด้ เพิ่นสิมาญาดเอาข่อยไปจากเจ้า เจ้าสินอนไห้ตีลังกาอยู่
เออ พุ้นน่ะ
ห้องนี้คันบ่เปิดก็ คันบ่เปิดไฟมันสิมืดนะ
เออ แม่นอยู่ เปิด นี่คือห้อง
จ้า
ยายหวึ่งอยู่นะคะ
นี่อันนี้อยู่ในกินกับหนึ่งใส่อันนี้ล่ะ เอามาใส่อันนี้ไว้ ทานหนึ่งอยู่หนึ่งกิน
โอ้ เป็นส่วนตัว มีซึ่งมีหยังพร้อม
ย่า พัดลมก็มี ถ้าฮ้อนก็เปิดพัดลม
อ๋อ
ถ้าหนาวก็ผ้าห่ม ห่มผ้า
โอ้ คันหนาวนี่ห่มผ้า
แม่น
คันฮ้อนนี่เปิดพัดลม
แม่น
เอ้า คือบ่ติดแอร์
อันแอร์อันมันรั่ว
บ่
ฝนตกมามันรั่ว
ก็เลยบ่ได้ติดแอร์
เพิ่นก็เลยบ่ติดแอร์ให้
โอ้
มุ้งกะกางเวลาที่นอน เวลาลุกไปก็กู้ไว้จังซั่นล่ะ ธรรมชาติ
โอ้ กู้ไว้แล้ว เอาใส่ผู้นอนอยู่ห้องนึงรีบไปใส่
ไผก็
ไผผู้นอนอยู่ห้องนึงรีบไปใส่
เพิ่นรับมุกบ่ทันเด้อ อันตอนนี้เด้อ
<laughs> เออ
เจ้าอยู่ในถ้วย ถ้วยใบใดยังออกมาซะแม่
เออ นี่แหละครับพี่น้อง การเป็นอยู่ของพ่อหวึ่งอยู่นี่ อยู่บ้านพักนี่ อยู่ห้องนี่นะคะ
ห้องนี้ ผู้ใดอยากมาก็มาได้ ยินดีต้อนรับเด้อ
ค่ะ ยินดีต้อนรับ
ต้อนรับตั้งแต่วัยแรกเกิดถึง 99 ปี
ยกเว้นบ่นี่ มียกเว้นบ่
ยกเว้น
เออ
คันผู้ใดสิเมาๆแน่นั่น สิรับพิเศษเลย
กรณีพิเศษ
แม่นค่ะ ผู้ใดมาเมามายามสิอาบน้ำให้ ถูสบู่ให้
เออ คันเป็นผู้อัมพฤกษ์อัมพาตว่าได้บัดนี้
ผู้อัมพฤกษ์อัมพาตก็สิโยนเข้าในห้องนี่ล่ะ
<laughs> นี่แหละครับ นี่คือหม่อง
หม่องอยู่หม่องเซา หม่องมาหาเงินหาคำไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็อยู่ห้องนี่ล่ะ
ค่ะ นอนอยู่นี่
นอนอยู่นี่ พักอยู่นี่ เกิบก็มีหลายคู่อยู่ดอกพี่น้อง บ่ฮู้จักราคา เพราะว่าบ่ได้ซื้อ
โอ้ เกิบนี่ก็เอามาแต่วัดติ
บ่ ผู้นั้นผู้นี้เพิ่นเอาให้ เพิ่นบริจาคให้
ซื้อมาให้ติ แม่นอยู่บ่ มาตรวจซะก่อน เอาเอี่ยมไปนี่พี่น้อง
กางเกง อันนี้กางเกง
ฮะ
ดึงอัน เอากางเกงมาใหม่ อันสิถ่านุ่งขึ้นเล่นตลก อันบอกถ้าเซอร์ไพรส์หมู่นั่นนะ
โอ้
ผู้ใดมีเอี่ยมมันเด้
แม่นบ่ เออ เพิ่นสิถ่าเซอร์ไพรส์หมู่
สิถ่าไปเล่นไพ่หมู่นะ
เซอร์ไพรส์
นี่แหละ เออ ได้เอี่ยมพร้อม
นี่ล่ะ อยู่จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อาหารการกินกะ เพิ่นหาลางเทื่อเพิ่นก็ซื้อมา ลางเทื่อเพิ่นเข้าไปในบ้านไปกินนำลูกเพิ่น เพิ่นมีลูกมีเต้าหลายอยู่บ้านนี้
แม่น เฮาพยายามผูกมิตรสัมพันธไมตรีกับพี่กับน้องในบ้านเพิ่นพุ้นล่ะ ยามเฮามีเฮาก็ไปสู่เพิ่นกิน เฮาบ่มีก็ไปกินนำเพิ่น
ค่ะ ส่วนมากก็สิไปกินนำเพิ่นเนาะ
ส่วนมากไปกินนำเพิ่นนั่นล่ะ <laughs> ก็สิเข้าใจเนาะค่ะ
เออ เข้าใจ
ส่วนมากกินนำเพิ่น
เออ เอา เดี๋ยวนี้ให้อีพ่อพักผ่อน ก็สิไปหาอาบน้ำนอนติบัดนี้
อันอาบน้ำนอนบ่ทันได้ดอกเดี๋ยวนี้ อัน อุ๊ย เนี่ย ค่ำมาเบิ่งอาบน้ำบ่ได้เด้อพี่น้อง อาบตั้งแต่บ่าย 2
ติ
เพราะว่าแต่พัดฉีดอันวัคซีนมา ฉีดไข้หวัดใหญ่มา เบิ่งสิหนาว คันกำมาค่ำมา คันค่ำนี่นี่ ลองเอาน้ำมาใส่นี่ มันสิเป็นสะบั้น มันสิเป็นหนาว
มันสิซักเลยติ
มันสิยึกๆยักๆ คือจั่งมื้อคืนเล่นสาวน้อยตกน้ำกะ เออ บ่กล้าไปเสี่ยง
เออ
เพราะว่ามันเสี่ยงกับชีวิต เพราะว่าอาบน้ำตั้งแต่เว็นแหมพี่น้อง
เออ
นั่นล่ะ เป็นจั่งซั้นล่ะ ก็เลยบ่ไปเฮ็ด เฮ็ดอันอื่นเฮ็ดได้อยู่ หันไปเล่นน้ำน้ำเย็นๆ
ค่ะ
วึงบ่เอา วึงเพราะว่าเลือดมันสิบ่แล่นแหม ถ้ามันหนาว มันสิสะบั้นเข้าเลย
มันสิเป็นก้อนบ่ติ
มันสิก้อนจับตัวเป็นคือไอติมนี่แหละพี่น้อง
แสดงว่าก็สินอนเลย
อันก็เอาจั่งซี้นอนเลย เพราะว่านี่นุ่งจั่งซี้
เออ
ก็อาบแล้วน้ำเสื้อผ้าก็เปลี่ยนแล้ว แต่ว่ากางเกงซุมนุ่งอยู่นี่ก็บ่ได้ซื้อเด้พี่น้อง บ่รู้จักราคา
เพิ่นซื้อให้ติ
เพิ่นเอามาให้ แม่นเบิดนี่ โอ้ ห้อยอยู่นี่ นี่ก็ซักแล้ว เป็นกางเกงนี่ก็ซักแล้ว
ดีเนาะ แฟนคลับแฟนเพลงผู้ฮักพ่อบึงหลาย
บ่ได้ซื้อ เพิ่นเอามาให้ ก็เลย
จ้ะ
มานุ่ง นุ่งดีดี คันได้ซื้อก็สิว่านุ่งบ่ดีดอก คือ
จักสินุ่งบ่นุ่งว่าติ ได้ซื้อติ
บ่นุ่งล่ะก็บ่ซื้อแหม เพราะว่าของฟรีซุมนี้เพิ่นเอามาให้นุ่งดีอีหลี เพิ่นมันของยี่ห้อน่ะนะ
ค่ะ
ของยี่ห้อเพิ่นหยิบ หม่องใดเพิ่นขาดเฮาก็หยิบไว้แหมพี่น้อง
ค่ะ
ก็สะออน สะออน
เอาจั่งซั้นละบัดนี้ให้อีพ่อพักผ่อนซะ
จ้า
ลูกก็สิกลับห้องแล้วบัดนี้
จ้า บ๊ายบาย ได้เงิน 500 ได้ดีใจชมชื่น ดีใจ บ่ได้เงินซื้อมาเข้าใส่มือพุ่นล่ะ
ข้อยย้านเจ้าคิดนำซะดอก มาพากันเอาเงินไปให้แม่บึงแน่ซะดอก
คิดอีหลีเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อคืนเพิ่นบอกว่าเงิน 500 เพิ่นโอนมาให้
เออ
ท่องไว้ ท่องไว้อยู่มื้อมื้อมื้อเด้ สิไปไสก็บ่ไป คิดว่าเพิ่นสิเอาเงินมาให้ ก็เลยถ่าอยู่จั่งซี้ล่ะ
แต่มาแล้วก็บ่เห็นเกือบเป็นบ่ได้ตัว
เกือบเป็นบ่ได้ เจ้าบุญมีหล่นทับอยู่ดอก ก็เลยเพิ่น เออ หนทาง เพิ่นเลยเอานำมาให้ เออ เพราะว่าหวึ่งบ่มีเงินติดตัวอยู่นี่ เพราะว่าเมือบ้านจะเอาเงินไปซื้ออัน ไปปรับปรุง
จะมาตั๋วพี่น้องมาเรื่องอยู่ในกระเป๋านั่นดิ
อันนี้คืออันเป็นอันขวัญถุง
โอ้ ขวัญถุง ติปืนมาขวัญถุงหลาย
ของขวัญถุงซื่อๆดอก
เออ
บ้านก็สิเก็บหอมรอมริบ อันไหนบ่เป็นตาซื้อหวึ่งก็บ่ซื้อดอก มื้อนี้หวึ่งซื้อข้าวจี่สองปั้นเด้อพี่น้อง เออ ซื้อข้าวจี่สองปิ้น น้ำปั้น น้ำเต้าหู้สามถุง แต่ว่ากินแล้วข้าวจี่หมดแล้ว น้ำเต้าหู้กินไปแล้วถุงหนึ่ง ยังสองถุง ก็สิถ่าอุ่นกิน คันมื้อแลงบ่หมดก็ถ่าอุ่นกินมื้ออื่นเช้า ซั่นดอก
จ้า
ค่ะ
เอา จังซั่นล่ะค่ะ นอนหลับฝันดีเด้อพ่อเด้อ
นอนหลับฝันดีเด้อ อย่าลืมเลข 57 เด้อพี่น้อง
โอ้ย จะมา 57 หยังเขาอั้น
ฮะ
มันบ่ออกดอก
เอ้
เออ มันบ่ออก มันสิออกตัวข้อยซื้อ เออ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โชคดีนะคะ โชคดี โชคดี ราตรีสวัสดิ์